เฮ้ย เหมือนเขาลาดยางมาถึงตรงนี้เลยว่ะ
โอ้ยดูวิวดูวิวดูวิว นี่
นี่ไง
เริ่มแล้วใช่ไหมเนี่ยเขาขึ้นทางนี้กันใช่ไหมเนี่ยสรุป
ใช่ ใช่
มึงรู้เรื่องรู้จริงไหมเนี่ย
เออ นี่แหละ
เอาดีๆนะ
ปรับสีไหม
นี่คือคืนนี้เขาจอดทิ้งไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ก็เข้าไปไม่ได้ไง ไม่แต่ผมมาเมื่อก่อนเนี้ยลาดยางมันไม่ถึงตรงนี้เลยลาด
อ๋อ
มันจะเป็นทางลูกรังแต่ตรงนู้นเลย
เออ อันนี้คือขับสี่ไฮ
อันนี้หายสุดเลยใช่ปะ
คือ ทางมันแบบอยู่ดีก็หายแล้วก็เป็นทางที่เขาขึ้นปกติแล้วใช่ปะ
อ่า
อันนี้แค่ไฮนะคือแบบไฮก็ขึ้นได้ปกติ เฮ้ยจริงๆทางแค่นี้ก็โอเคนะแม่งก็ชันแล้วนะได้ได้มุมนี้กูกลับบ้านได้แล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่จริง
<laughs> จริงผมว่าแคมรี่มันขึ้นได้ปะ
ได้
ได้ <laughs> ได้
นี่อย่างเงี้ยเราก็ได้ทางนี้แล้วแล้วก็ชูดขึ้นนี้อีกใช่ป่ะ
อืม
โอ้ยสวยคนไม่มีด้วย
อ้าวคุณ ขึ้นไม่ได้เหรอหรือไง
อ้าว
อ้าว
ติดเหรอหรือไง
แน่นอน
มาดีใจอยู่เลย
พี่ยงคิด
เราต้องขึ้นไหม
ไม่มีเว้นเปิดไหม
ติดปะเนี่ย
ติดเดี๋ยวพี่
เฮ้ยตัวเองทางมันน่ากลัวมากเลย
มีเชือกมีอะไรไหมพี่
อ้าวพี่เอ็มสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มันขึ้นไม่ได้เหรอขึ้นไม่ไหวเหรอ
ไม่ไม่ไหวครับ มันจะไหลลงนี้อย่างเดียวเลย ก็เลยปั่นไม่ไป
อ๋อก็เลยต้องเอาไอ้นี่ไอ้นี่ไว้ใช่ไหม
ลองไว้
แล้วไม่มีเชือกไม่มีอะไรเลย
มีมีสายลากอยู่ครับ
ลองไหมเดี๋ยวผมลองลองตามไปไปข้างหน้าให้โอเคงั้นผมขับโฟก่อน
เราเราขึ้นได้ใช่ไหม หลุมมันเยอะมากเลยนะ
ได้
ถ่ายไม่ได้ ในคลิปพี่อ่ะเอาฟอร์ดไปลากโตโยต้ามัน
ให้เขาลงไปถ่ายไหม
เดี๋ยวก่อน
ได้วะ
ได้ ตรงนี้แหละที่กูจะติดเนี่ย
เออเนี่ยตัวเองจะติดไหม
ไม่เป็นไรหรอก
ให้เขาลงไปถ่ายน่าจะดีกว่า
เราตั้งหลักดีๆกัน
ให้เขาลงไปก่อนไหม
เสียวเลย
ตัวเองระวังหน่อย อ๋อตัวเองเข้าเกียร์ถอย เราไม่เรามีจุดดึงลากได้เหรอ
รถมีทุกคันอยู่แล้ว โอ้ไปหาที่อะไรใส่รองล้อเนี่ย
อืม ใช่เหรอพี่ <laughs> มาคนเดียวเลยเหรอพี่
เดียวเลยครับ
โอ้
เขาบอกมีหนักแค่ตรงนี้ก็เลยลองดู
อ๋อ อ๋อ มี มีแค่ตรงนี้ อุ้ยระวัง
มาคนเดียวเหรอพี่
คนเดียว
ผมก็มาลองครั้งแรกแล้วนะ เอารถเข้ามาเทส น่าจะต้องลงมันแคบ พอแล้วพอแล้ว
เอาเพื่อนไม่จับหมวกดิ
ไหลไหล
เอาของด้วย
โอ้ยพี่
โอ้ยใจคอ
รถเก่งขึ้นได้
เออตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะเอาอีกแคมรี่มา
เอาแคมรี่มาแล้ว ถ้าแคมรี่ไม่บันเทิงเลยเนี่ย
ถอยลงมาอีกเออเออโอ้ต้องเอาหินออกก่อนให้เอ็มถอยลงมาอีกหน่อย เต้นเปิดกระจกแล้วนะ
เดี๋ยวแป๊บนะ
เดี๋ยวผมถอยให้ครับ นี่ติดอยู่นานยังครับพี่
แป๊บนึงครับ กะว่าต้องเดินลงไปแล้ว
นี่ไม่มีรถผ่านมาเลยเหรอ
ไม่มีเลยครับ
ถอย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 พอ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 เดี๋ยวทับสาย ถึงไหมอ่ะถอยอีกหน่อยไหมคะพี่อีกหน่อยอีกหน่อย
หน่อยหน่อยหน่อย อีกอีกอีกแค่พอ
เอาหินลอง
ขยับไม่ได้ มันผ่านยากก็เลยเนี่ย
ได้ไหมพี่
พี่เขาพี่เขาจะขึ้นไหมถ้าผ่านไปได้อะมันก็โล่งแล้ว
แต่ตอนลง
แต่มันลงทางเดิมใช่ไหมหรือว่า
ใช่
ต้องลงทางเดิม
<laughs> ลงอาจจะได้จะติดหรือเปล่าไม่แน่ใจ
พี่เอาไงพี่จะกลับรถลงหรือพี่จะไปต่อ
แต่มันต้องดึงขึ้นไปก่อนใช่ไหม
มันน่าจะต้องดึง
น่าจะกลับกลับตรงนี้ไม่ได้
ใช่ใช่ตรงนี้ไม่น่าได้พี่
นี่ตอนแรกผมขึ้นไปว่าจะว่าจะกลับแหละแต่ว่ามัน
อ๋อ
มันไปท่านี้เลย
ข้างบนนี่ไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะพี่ มันจะกลับได้เปล่า
แต่เมื่อกี้ชาวบ้านขี่มอเตอร์ไซค์เขาบอกว่าแค่ตรงเนี้ยครับแต่ข้างบนก็ง่ายๆ
เดี๋ยว มีแค่ตรงนี้ อ๋อ
ไปไหมนะ ไปเถอะ
<laughs>
มาขนาดนี้แล้วนะถอยลงมันผมเคยผมเคยขี่วิบากขึ้นมาแล้วแล้วผมกลับแล้วผมเสียใจมากเลย
ก็เดี๋ยวพี่เอาเบอร์ไว้ถ้าพี่ลงแล้วติดพี่โทรมาบอก
นะ
พร้อมตรงไหน
เต้ลงมาดูให้หน่อยว่าเขาตรงไหนดี
พี่เขาออกก่อน ไอพี่ออก
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เถิบออกมาก่อนก็ได้ค่ะ กลัวรถมันจะไหล เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปล่อยก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวให้เอ็มลงมา โอเค อ่ะเต้งเรียบร้อย
ลองล้อยังอ่ะ
ลองแล้วลองแล้ว อุ้ยลง
ไปเกณฑ์มันเล็ก
กดเลยกดอ่านเลย
หมุนขวานิดนึง
จะติดแง่งนั้นเปล่า ต้องขึ้นมานี่ ติดว่ะ
ถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ระวังมอไซค์มาด้วยเอง อุ้ยระวังพี่ โอ้ดูดิเวลาขึ้นเปล่า
แซงขึ้นอ่ะ
เวลาขึ้นเปล่า เอ้ยระวังระวัง เออนี่เวลาขึ้น
หาที่จอดก่อน
เดี๋ยว
ไปไม่ได้รถตี
เฮ้ยทำไมไม่ขึ้นทางนู้นน่ะ ครับ
มาจับตัวข้างล่างวะ ข้างล่างเขาวิ่งอ่ะ
ฮึบฮึบฮึบ มันมีอย่างนี้แค่ตรงนี้ใช่ไหมพี่ ข้างบนมีแบบนี้อีกเปล่า
ไม่หนักก็ขนาดนี้ครับ
<laughs> เหรอ อ๋อ ไม่หนักขนาดนี้นะ โอเค
ฮะ
ฝั่งนี้ ปีนตัวเองหักปีน
จริงๆอะถ้าไปมุมนู้นอะมันง่ายกว่าแต่มุมเนี้ย
ไม่ มุมนี้มันกว้างกว่า
ตรงไหนกว่า
ตรงเนี้ยมันตีวงได้ไม่ใช่ตรง
อ่าได้อ่ะลองดูลองดูลองดู
ใช่ ตรงนู้นมันจะหักยากไง แต่ถ้าตรงนี้ตัวเองมาตัวเองขึ้นนี่ได้เลยไง
ได้แล้วดึงดึงเลยดึงเลย
หัก
อ่ะ
เดี๋ยวลงร่องพอดี
เอ๊ะ ไหลนั้นเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นไปขึ้นไป
โอ้ยแบบขึ้นมา โอเค โอเค น่ากลัวเหมือนกันนะพี่ ถ้าวินจะดึงได้
ถ้ารถผมว่าจอดนิ่งแล้วใช้สบายวิธีเลย
ใช่
เพราะอย่างเงี้ยเราหยุดตัว ด้วยตัวหยุดตัวเอง
ใช่
อาจจะขึ้นไปถึงยอดอะหมดแรงอะผมอะ
ไปเร็ว
ยกรถรถลง แต่มอไซค์ขึ้นมันมาก